เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะและมูลนิธิสื่อสร้างสรรค์สังคมไทย โดยดร.อำนาจ หมัดสดายนะคะประธานสวนท.จัดงานมอบรางวัลคนทำดีต้นแบบสังคมแห่งปี 2566 คนไทยตัวอย่าง ให้กับบุคคล องค์กรเจ้าของธุรกิจนะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการนั้นๆอย่างยั่งยืน รวมทั้งสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นำไปปฏิบัติตาม และเพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการทำความดีในสังคมต่อไป โดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์นะคะเป็นผู้มอบรางวัลณโรงแรมอมรีดอนเมือง และบุคคลผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลคนไทยตัวอย่างนะคะในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมตัวอย่างดีเด่น คือคุณศุภวิชย์นะคะรองประธานชมรมเมฆขาวเกื้อกูลศรัทธาจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ
ครับผมศุภวิชย์นะครับจงเลิศวชิรปัญญานะครับรองประธานชมรมเมฆขาวเกื้อกูลศรัทธาจังหวัดตรังนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการนะครับฝ่ายแก้ไขราคาพืชผลผลิตทางการเกษตรของสภาผู้แทนราษฎรครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจครับจริงๆทางชมรมเนี่ยครับที่ทำเราทำเรื่องของการ ช่วยเหลือสังคมนะครับเน้นไป3ด้านก็คือเรื่องของการศึกษานะครับงานสังคมแล้วก็เรื่องของศาสนา เป็นหลักๆครับ เกิดจากการที่เราตั้งใจจะ แบ่งปันผลกำไรจากรายได้ของเราเองก่อนจากที่เราทำธุรกิจนะครับก็คือ 10% ของกำไรเนี่ยเราคืนกลับสังคม ในรูปแบบของชมรมและงานการสาธารณกุศล ธุรกิจผมทำเรื่องการส่งออกนำเข้านะครับแล้วก็ทำฟาร์มเกษตรอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็โอเคครับ <laughs> เรื่องธุรกิจแล้วก็บัญชีสวนเราก็ทำเรื่องของชากุหลาบแล้วก็แปรรูปผลิตภัณฑ์จากกุหลาบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เน้นส่งออกต่างประเทศครับ ในประเทศไทยมีขายอยู่บ้างตามดิวตี้ฟรีในสนามบิน สุวรรณภูมิอย่างนี้ครับดีครับผมเพราะว่าไอ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ สุขภาพนะครับแล้วก็ปลอดเรื่องของพวกสารเคมีต่างๆเราไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นในการทำเกษตรครับมีครับตอนนี้ที่เราวางไว้จริงๆนอกจากเรื่องของ อาหารก็เป็นเครื่องสำอางเป็นตัวชานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ดูเรื่องของเราลงเรื่องของอะโวคาโดไว้ด้วยเริ่มจากแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะใช้ในเรื่องของ ในประเทศเราในเรื่องของภาชนะก็ดีอะไรก็ดีอย่างนี้ครับ ที่จริงมันไม่ใช่หรอกครับมันต่างตามชนิดสายพันธุ์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจริงๆในเมืองไทยเราเนี่ยเรามีการนำเข้าเป็นตัวหลักๆอยู่ก็พื้นที่ปลูกในเมืองไทยเองยังน้อยอยู่แล้วก็ที่ให้ผลผลิตจริงๆก็ยังไม่ได้มากมายนักนะครับตอนนี้ ในส่วนของอะโวคาโดเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นสินค้าที่หรือเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแล้วแปรรูปได้หลากหลาย ตัวเมล็ดของเขาเนี่ยสามารถไปทำเรื่องของพวกชาลดน้ำหนักซึ่งจริงคนญี่ปุ่นน่ะบริโภคมาเกือบ40 ปีแล้ว และไม่ yoyo effect ด้วยใช้เมล็ดของอะโวคาโดนี่แหละครับในการกระทำอย่างก็สามารถไปทำเป็นน้ำมันได้ทำเป็นเรื่องของ ภาชนะที่เป็นเรื่องของการรีไซเคิล ตัวเมล็ดเขาใช้ได้เลยในเรื่องนี้ ในส่วนของชมรมจริงๆเราตอนนี้เรามุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายภาคีในการทำงานร่วมกัน โดยไม่แบ่งแยกว่า สีเสื้อเป็นแบบไหน หรือแนวเป้าหมายเป็นแบบไหน แต่การทำงานด้วยกัน ในการที่จะช่วยเหลือสังคมจริงๆ ตอนนี้เรามีเครือข่ายภาคีอยู่เกือบทั่วประเทศครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้รวมไปถึงฝั่งพม่าบางส่วนที่เราเข้าไปช่วยกันอยู่ จริงๆดูที่ความตั้งใจเป็นหลักนะครับ แล้วก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของชมรมได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น แต่เวลาที่ชมรมมีกิจกรรมอะไรต่างก็จะประชาสัมพันธ์แล้วก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ครับผมในส่วนธุรกิจก็ตอนนี้เราวางเป้าหมายในเรื่องของการสร้างแบรนด์หรือสร้างเครือข่ายของผู้ผลิตด้วยกัน เพราะจริงแนวธุรกิจของทางบริษัทผมจริงๆอ่ะเราเน้นการกระจายโอกาส นั่นหมายถึงว่าเหมือนตัวกุหลาบตอนนี้ที่เราทำเนี่ยเราก็สร้างเครือข่ายให้ชาวบ้านไปปลูกเพื่อสร้างรายได้คืนกลับไปที่ตัวชาวบ้านด้วย นะครับและเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน ในส่วนของธุรกิจนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของทำตามใจฟาร์มนะครับอยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับส่วนของชมรมเนี่ยเราก็จะมีเพจของชมรมอยู่ ชื่อว่าชมรมเมฆขาวเกื้อกูลศรัทธาจังหวัดตรังนะครับสามารถดูรายละเอียดของงานกิจกรรมต่างๆ หรือโครงการต่างๆที่เราทำผ่านเพจได้เลยครับ